พี่สองจะดีใจไหมอะถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าพี่กับคุณภูมิกำลังดูใจกันอยู่
อืม พี่ว่าไม่หรอก
ทำไมอะคะ พี่สอง เขาเห็นคุณภูมิเป็นฮีโร่ของเขานี่
ฮีโร่ของสองแต่พอมาเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของพี่ สองไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ แล้วยิ่งถ้าสองรู้ว่าคุณภูมิมาเป็นคนรู้ใจของพี่
ถ้าเกิดว่าพี่สองคัดค้านไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ย พี่หนึ่งยังจะคบกับคุณภูมิไหมคะ
ชีวิตของพี่ความรักของพี่พี่มีสิทธิ์เลือกเองได้ สองจะมาห้ามพี่ได้ยังไง
แล้วทำไมชีวิตของน้องเล็กความรักของน้องเล็ก น้องเล็กถึงไม่มีสิทธิ์เลือกเองบ้างอะคะทำไมพี่ต้องมาห้ามอะ
ถ้าเชฟทำขนมนั่นมันมีดีสักเสี้ยวหนึ่งของคุณภูมิ พี่จะไม่ห้ามเราเลยนะ ทำอะไรน้องสาวฉัน ปล่อยมือจากน้องสาวฉันแล้วไสหัวไป
พี่หนึ่งอย่าไล่พี่ชินเลยนะคะ พวกเรารักกันค่ะ
ไม่ได้ เราจะรักกับผู้ชายคนนี้ไม่ได้
พี่ชินเขาเป็นคนดีนะคะเขาดูแลน้องเล็กดีมากๆเลย
ดีบ้าดีบออะไร ดูนี่ ดูสิ ดูซะให้เต็มตาว่ามันมีลูกมีเมียแล้ว
ไปเชฟเชฟไม่ทำอะไร
ไปให้พ้นจากบ้านฉัน แล้วอย่าให้ฉันรู้นะว่ามายุ่งกับน้องสาวฉันอีกไม่อย่างนั้นฉันจะเล่นงานคุณไม่ให้มีที่ยืน ทั้งเมียคุณทั้งลูกคุณจะต้องเดือดร้อนไปด้วยไม่เชื่อก็ลองดู
ไป เชฟเชฟ เชฟ เชฟ
ตระกูลเราไม่ต้อนรับคนอย่างคุณ ไปสิ ออกไป
พี่ชิน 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 รอน้องเล็กด้วยค่ะ
หยุดนะน้องเล็ก เขาไม่คู่ควรกับตระกูลเรา ถ้าน้องเล็กขัดคำสั่งพี่เราขาดกัน ตัดพี่ตัดน้องไม่ต้องมานับพี่ว่าเป็นพี่ แล้วถ้ายังแอบคบกันอยู่แล้วก็ไปให้พ้นจากบ้านนี้แล้วไม่ต้องกลับไปเหยียบที่นี่อีก ไอ้เชฟกระจอกนั่นมันไม่คู่ควรกับผู้หญิงในตระกูลวรทิพย์เลยสักนิดเดียว ที่เลวร้ายกว่านั้นมันมีลูกมีเมียแล้ว มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ดูไม่ออกว่ามันกำลังจะมาเกาะชายกระโปรงเสวยสุขในตระกูลของเรา
ใครมันจะไปโชคดีอย่างพี่หนึ่งล่ะคะ ที่ได้เจอผู้ชาย perfect อย่างคุณภูมิเลศ น้องเล็กดีใจด้วยจริงๆค่ะ
ขอบใจ